สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel เปลี่ยนบรรยากาศกันแล้วนะครับ ตอนนี้มาถ่ายที่ร้านอาหารแล้วนะ ต่อไปจะมีสูตรอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ รวมไปถึงขนมอร่อยๆนะครับ ที่สามารถทำขายได้จริงนะครับ มาฝากกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบก่อนนะครับ อันดับแรกนะ ผมจะใช้ตัว สามชั้นสไลด์นะครับ เลือกสวยๆแบบนี้นะครับนะ บางคนก็จะเอาหนังออกก็ได้ หรือไม่เอาหนังออกก็ได้นะครับนะ จากนั้นเตรียมแป้งทอดกรอบนะครับ อันนี้ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ วันนี้ผมใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ หรือใครจะใช้เป็นตัวน้ำเย็นจัดก็ได้นะครับ ค่อยๆผสมให้เข้ากัน เราต้องการความข้นหนืดของแป้งนะครับ พอสมควรนะครับ ไม่ต้องการให้มันเหลวมากนะ เพราะว่าเราต้องการให้แบบมันเคลือบตัวหมูสามชั้นสไลด์ของเรานะครับ พอดีเลยนะครับ จากนั้นใส่ สามชั้นลงไปนะครับ คลุกเคล้านะครับ ไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ มันมีความอร่อยจากตัวพริกเกลือของเรานั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหน้าเตากันเลยนะครับ จากนั้นตั้งน้ำมันร้อนๆนะครับ ใส่ลงไปทอดเลยนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ ค่อยๆใส่ไปทีละแผ่นเนาะ เพื่อให้ได้ความกรอบนั่นเองนะครับ อย่าใส่ไปทีละเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นก้อนนะ อันนี้ก็ค่อยๆทอดนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ ค่อยๆทอดไปนะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการทอดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันแบบมีความแบบ กรอบๆนะครับ เวลากินกับพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบโอ้โหอร่อยฟินมากนะครับ หลังจากที่เราทอดนะครับ จนมีสีเหลือง แบบนี้นะครับ ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดไว้ก่อนนะครับ สะเด็ดน้ำมันเนาะ ก็ค่อยๆตักขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยใส่ตัวหมูเข้าไปไม่พร้อมกันนะ ก็อันไหนสุกก่อนดูสีได้นะครับ ก็ตักขึ้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะพักเขาทิ้งไว้จนเย็นสนิทแล้วเดี๋ยวผมจะทอดจนหมดนะครับ ก็หลังจากทอดนะครับ นี่ได้แบบนี้ นะครับ ก็พักไว้ก่อนนะ พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อน จากนั้นผมตำตัวพริกขี้หนูกับกระเทียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ ให้กระทะเนี่ยพอร้อนสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องร้อนมาก นะครับ เราจะค่อยๆผัดไปนะครับ ผัดตัวพริก ผัดตัวพริกกับกระเทียมนะครับ พอพริกกับกระเทียมพอหอมนะครับไม่ต้อง สุกมากนะก็ปิดไฟเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ซะก่อนนะครับ จากนั้น นะครับ ผมจะเติมกระเทียมเจียวที่ทำไว้แล้วนะครับ นะครับ ใส่ลงไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ ผัดคั่วๆสักหน่อยนะครับ กระเทียมเจียวนี้แนะนำให้ทำใหม่ๆนะครับ มันก็จะมีความหอมนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟแล้วนะ จากนั้นขั้นตอนถัดมานะครับ ผมจะใส่ตัว หมูสามชั้นที่เราทอดไว้ลงไปนะครับ อันนี้ผมอาจจะทำไม่เยอะมากนะครับแบบว่าแนะนำให้แบบว่าทำให้มัน พอดีกับการที่เราจะรับประทานนะครับเพราะว่ามันจะได้มีความแบบ กรอบอร่อยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่เหลือเราก็ทอดแล้วก็จะจิ้มน้ำจิ้มแจ่วจิ้มอะไรก็ได้เลยนะครับ ผมจะปรุงรสนิดหน่อยนะครับด้วยพริกไทยนะครับ จากนั้นก็คือเกลือนะครับ ตัว ผงชูรสนิดหน่อยนะครับแล้วแต่ความชอบนะ ผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตัว น้ำตาลทรายนะครับ จากนั้นผมจะตั้งไฟอีกนิดนึงนะครับ คั่วให้มันพอเข้ากันนะครับให้เครื่องปรุงเขาเนี่ย ติดกระเทียมติดพริกนะครับติดที่ตัว หมูสามชั้นทอดกรอบของเราด้วยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ3ชั้นกรอบคั่วพริกเกลือเดี๋ยวเราชิมกัน <coughs> นี่ขออนุญาตใช้มือนะครับ เวลากินก็แบบนี้เลยนะครับ เบคอนกรอบๆนะครับตัก พริกกระเทียมเกลือ พริกกระเทียมนะครับต่างๆนี่แล้วก็ชิมนะครับ ก็สำหรับตัวรสชาตินะครับบอกเลยว่า อร่อยแน่นอนมีความเค็มๆนัวๆนะครับมีความแบบ เผ็ดๆหอมๆกรอบๆของตัว พริก นะครับอร่อยมากนะครับ นะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับและสำคัญ กินเพลินมากกินเป็นกับแกล้มเป็นของทานเล่นหรือว่าจะกินเป็นกับข้าวก็ได้นะครับยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ